วันนี้เรามา สาธิตตัวเต็นท์ ตัวนี้เป็นตัวเต็นท์ ALUMAX นะ ALUMAX Pro นี่ก็เป็นรุ่นใหม่ครับ นี่เน้นบางครับ ตรงสามเหลี่ยมนะครับ ตรงสปอร์ต แบรนด์ maxX equip นะครับ มาดู ตัวนี้ดูบันไดก่อน อันนี้ก็เป็นตัวบันไดสีดำนะครับ เราจะมาสาธิตการเปิดใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวล็อก จะมี2จุดเนาะ เราก็ปลดล็อก แล้วเราก็ยก ตัวนี้กางง่ายเก็บง่ายครับ รวดเร็วที่สุดแล้วครับ ก็ยกขึ้นมา ก็จะมีเชือกดึงนะครับ ตัวนี้จะช่วย ส่วน ตัวยางยืดเส้นนี้จะเป็นตัวช่วยเก็บผ้า เวลาเรากางแล้วเราก็ต้องเอามาเหน็บตรงมุมไว้ครับ เหน็บมุมไว้ แล้วเราก็จับ ตัวโครงตัวนี้พลิกออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ มันจะมีตัวค้ำให้นะครับ ตัวค้ำแล้วก็ปลดล็อกอยู่เต็นท์ แค่ปิด ก็ปลด ง้างตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนชักออกมา แล้วก็ดาม เราก็ ดึงดันให้ผ้ามันตึง แล้วเราก็กดล็อกตัวค้ำยันไว้ครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดไฟ LED ให้ด้วยนะครับ เสียบกับ power bank นะครับ สว่างให้ครับภายในเต็นท์ ตัวนี้ก็เปิด ช่องบนได้นะครับ รูดซิป นี่ก็มีชุดตะข่าย เก็บ ใส่ของอะไรก็ได้ครับ ก็มีชุดกระเป๋าให้ครับ ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ฟูกหนาอยู่นะครับ นอนสบายเลยครับ แต่ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเต็นท์ตัวที่รุ่นบาง ไม่สามารถเอา หมอนผ้าห่มอะไรไว้นะ ผ้าปูไว้ได้ครับ ผ้าปูที่นอนเสริม แต่ต้องบาง วัสดุพรีเมียมมากครับ แบรนด์ maxX equip ตัวนี้เป็นมือจับนะครับ โช้คก็เป็นตัวสีดำนะครับ มี2ตัวซ้ายขวา ชุดรางนี่ก็สามารถ ใส่ชุดขาเสริมเกาะ เอาไว้ยึดออนนิ่งได้ ให้มันแนบสวยงามลงตัวกับตัวของเต็นท์พอดี ดูบริเวณตัวไฟชีตจะเป็นผ้าสีดำ กันน้ำค้างนะครับ ส่วนตัวผ้าจะเป็นสีเทาสีตัวใหม่นะครับ ตัวนี้สีใหม่ ตัวนี้จะมีสองสีมีสีดำขีบส้มกับสีเทาเข้มขีบส้ม สีไม่ต่างกันมากนะครับ สีสวยอยู่ครับสีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ม่านหน้าต่าง ด้านหลังแล้วก็รูดซิป มีลวดค้ำสองอันนะครับ มีลวดค้ำ ทีนี้เรา สาธิต ถ้าเราค้ำลวดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นตัว ปีกม่านหน้าต่าง คุมกันน้ำค้างครับอันนี้ก็ จะมีซิป ตัวกันยุงกันแมลงครับ ตัวนี้ ช่องประตูจะใหญ่มากครับ ตัวนี้ รับลมได้ดีนะครับ เวลานอน ก็ปิดตัวมุ้งได้ครับรูดซิปปิดแล้วก็มีตัวผ้า ปิดอีกชั้นด้านในครับ ส่วนบันไดก็ขึ้นได้3ด้านนะซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังขึ้นอยู่กับตัวตำแหน่งของรถด้วยครับ ว่ารถแต่ละประเภทว่าบันไดจะต้องขึ้นฝั่งไหนหรือมีออนนิ่งฝั่งไหน อันนี้ก็ตอนติดตั้งหน้างานก็ต้อง เลือกการใช้งานอีกทีครับตัวของบันได บันไดมันสามารถถอดได้มีกระเป๋าใส่ครับ บันไดก็ถอดเก็บในรถครับไว้ในเต็นท์ไม่ได้ ตรง เต็นท์ก็จะเป็น ทรงแบบสามเหลี่ยมครับเป็นตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ ALUMAX Pro ไซส์ XL ครับ ฝาบน เป็นอลูแข็งนะครับสีดำเป็นโลโก้ติดก็สามารถขึ้นมาเหยียบได้นะครับ ฉีดน้ำล้างได้สบายครับ ตัวนี้ก็ เตรียมงานรอติดตั้งกับรถตัว Fortuner นะครับอันนี้เราก็เช็ค ตัวความเรียบร้อยของเต็นท์นะครับ เตรียมรอติดตั้ง ลงกับตัวรถ Fortuner เราเป็นตัวแทน พร้อมติดตั้ง ของโซนภาคตะวันออกครับ อยู่ร้านอยู่ที่จังหวัดระยอง ร้าน LEK-PMYAUTOSHOP ครับ ลูกค้าสนใจ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือเข้าไปเช็คที่เพจ LEK-PMYAUTOSHOP ได้ครับ เบอร์โทร 0816878879 นะครับ เป็นตัวแทนของ maxX equip นะครับ ตัวแทนพร้อมติดตั้งเลยนะครับ สินค้าให้ดูอีกหลายส่วนนะครับ นี่เป็น ตัว Adventure ตัวนี้ก็เป็น ตัว Adventure เต็นท์ทรง pop-up นะครับ ติดตั้งอยู่กับตัวเทรลเลอร์ร้านนะครับ ทรง pop-up เป็น HI รุ่น Adventure หลายตัวนะครับเต็นท์มาชมสินค้าได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหลังคาอ่อนนะครับ พื้น checkerplate สีดำนะครับผ้าสีเทา ตัวนี้ก็เป็นตัว Hornbill ส่วนตัวนี้ก็เป็นของลูกค้า ถอดออกเดี๋ยวย้ายคันอีกหนึ่งหลังนะครับ ย้ายลงรถกระบะ ตัว ALUMAX Pro เหมือนกันครับตัวนี้ สีสวยเลยครับ สีเทา ครับ ขอบคุณครับ